ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับอยู่ผมตูมตามกับ channel รีวิวพระนะครับ วันนี้นะครับพระที่ทุกท่านรอคอยมาถึงผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับพระปิดตาจัมโบ้รุ่นบูชาครูนะครับ หลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณนะครับ รุ่นนี้ออกที่วัดบางน้ำชนจังหวัดกรุงเทพมหานครของเรานี่เองนะครับปลุกเสกนะสองวาระนะครับ ออกที่วัดบางน้ำชนนะฮะโดยหลวงปู่นงอภิชาโตนะครับ ซึ่งหลวงปู่นงเนี่ยนะท่านเป็นลูกศิษย์นะครับสืบสายพุทธาคมจากหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงปู่โต๊ะท่านบวชให้นะฮะแล้วก็ร่ำเรียนนะครับ วิชาคาถาอาคมต่างๆ จากหลวงปู่โต๊ะนะครับ จนแตกฉานนะฮะและช่ำชองในอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะหลวงปู่นงอภิชาโตนะท่านสิริอายุ แปดสิบสาม ปี หกสิบสาม พรรษานะครับ วัดบางน้ำชนนี่นะฮะซึ่งเป็นวัดเก่าแก่นะสร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะครับ สร้างประมาณปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบหก นะครับ รุ่นนี้นะครับจัดสร้างนะหนึ่งร้อยลังนะครับอ่ะสามร้อยลังนะหรือ สามหมื่น องค์นะครับ เพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดนะครับ ไปร่วมก่อสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่นะสูงองค์ใหญ่เลยที่วัดบางน้ำชนนะครับ เพื่อได้ให้สาธุชนนะฮะที่เคารพศรัทธาในองค์หลวงปู่โต๊ะได้แวะเวียนเข้าไปกราบไหว้สักการะขอพรนะครับ รุ่นนี้นะฮะเขาการันตีนะครับ ตะกรุดทองคำนะในลังถึงสี่องค์นะก็แล้วก็มีตะกรุดเงิน ตะกรุดทองแดง ตะกรุดทองพระบาทให้อีกหลายองค์นะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่ามวลสารเด็ดมากๆนะท่านฟังนะฮะหนึ่งเลยคือสมเด็จวัดระฆังองค์ละสี่ล้านบาทอยู่ในรุ่นนี้ครับ ผงวัดนางพญาอีกครับ แล้วก็ผงเสมาอุโบสถเก่าศตวรรษที่ยี่สิบสามวัดบางน้ำชนนะฮะและยังมีเหล็กไหลเพลิง แล้วก็มวลสารอีกมากมาย มีผงธูปจากวัดดังๆร้อยกว่าวัดนะทั่วประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพนะมีภาพมวลสารขึ้นให้ท่านชมด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพพิธีพุทธาภิเษกเดี๋ยวขึ้นให้ท่านชมที่หน้าจอด้วยนะครับนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการซึ่งเป็นรายการแจกศูนย์จองและรายการแถมยกลังนะครับ นี่คือรายการแจกศูนย์จองนะครับ นี่เลยนะฮะมาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ รุ่นนี้สร้างน้อยนะฮะเพื่อนำปัจจัยนำรายทั้งหมดนะครับ นี่คือรุ่นแรกนะลูกค้าเป็นรุ่นแรกนะออกวัดบางน้ำชนนะครับ หลวงปู่นงอภิชาโตศิษย์สายตรงผู้สืบสายพุทธาคม หลวงปู่โต๊ะแห่งวัดประดู่ชิมพีนะครับนะหลายท่านต้องรู้จักโอ้โห มวลสาร ลูกค้าครับอู้อย่างสวยครับเป็นไงฮะ ขนาดกำลังดีครับ เป็นไงฮะโอ้สวยมาก เห็นไหมฮะ กล้องชัดไหมเอ่ย สวยมากครับ ดูด้านหลังครับ นี่หลังยันนะหลวงปู่โต๊ะครับนะเหรียญนี้นะรันเลข number สองหนึ่งนะครับ ต่อโค้ดเป็นยันนะนะครับนะนี่ เห็นไหมสวยมากลูกค้า บูชาครูดูครับ ดูการแกะรายละเอียดนิ้วมงนิ้วมือครับ สวยมากครับนะครับโอ้โหนี่ฮะสวยมากเลยนะครับ มีจีวรนะครับเห็นไหมนี่เป็นจีวรของหลวงพ่อนงนะหลวงปู่นงแล้วก็หลวงปู่โต๊ะนะครับ ต้องบอกว่ามีมวลสารมากมายมวลสารหลวงปู่หมุนนะครับ มวลสารหลากหลายเกจิอาจารย์นะครับอ่าเดี๋ยวผมแจ้งราคาแล้วกัน เดี๋ยวมาส่องความสวยให้ท่านชมอีกทีอ่ะขออนุญาตเก็บก่อนนะครับอ่ะมาดูรายการนี้ซึ่งเป็นรายการที่เจ็ดนะ มาดูกันว่าจะเป็นเนื้ออะไรนะครับ โอ้โหรายการที่เจ็ดนะฮะ อันนี้เป็นเนื้อเดี๋ยวนะ น่าจะเหมือนกับองค์เมื่อกี้นะฮะนี่อู้สวยมากลูกค้าดูนะฮะ ในกล้องชัดไหมครับ กล้องชัดไหมฮะนี่โอ้ดูเนื้อหานะ พระผงต้องส่องนะนี่ จะได้เห็นรายละเอียดมวลสารนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาส่องความสวยให้ท่านชมอีกทีนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้มีคนถามเข้ามาเยอะมากนะครับนะ ซึ่งหลวงปู่นงนะท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้มีวัดปฏิบัติงดงามน่าเลื่อมใสนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตนะทำการแกะลังนะฮะแกะลังลุ้นให้ท่านชมกันอันนี้คือรายการลุ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตัดลังเลยนะฮะนี่นะครับ แกะให้ท่านชมกันรุ่นนี้ได้ลุ้นหลายรายการมากนะครับลุ้นตะกรุดทองคำตะกรุดเงินนะครับ หลายรายการนะครับอ่ะนะเปิดลังขึ้นมานะครับโอ้โหนะฮะอ่านะครับ ด้านในก็จะมีรายการซึ่งเป็นรายการแถมยกลังด้วยนะครับ นี่นี่ครับนี่คือรายการแถมยกลังนะครับ รายการแถมยกลังไม่มีใบรายการนี่คือตะกรุดทองคำตะกรุดทองคำสี่องค์อ่ะวางไว้ก่อนนะลูกค้าดูรายการแถมยกลังของเราก่อนนะฮะรายการแถมยกลังเขาจะมีเนื้ออ่าก้นคกตะกรุดทองคำซึ่งสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูองค์จริงกันนะครับ สวยมากนะครับอ่านี่รายการที่สองรายการที่สามโอ้ไม่ออกอ่าไม่เป็นไรนะครับอ่ะแป๊บหนึ่งนะฮะแน่นจริงๆนะครับอ่าพุทธคุณอัดแน่นด้วยพุทธคุณนะครับอ่ะขออนุญาตแกะเลยแล้วกันนะครับ อัดแน่นด้วยพุทธคุณนะครับ มีรายการที่สองรายการที่สามแล้วก็รายการที่สี่อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ท่านชมเลยนะครับ เริ่มจากรายการที่สองก่อนนะฮะนี่นะครับ แกะให้ท่านชมเลยจะเป็นเนื้ออะไรมาชมกัน โอ้โห เนื้อก้นครกนะครับปิดทองคำแท้ตะกรุดทองคำแท้สองดอกลูกค้าโอ้โห โอ้โห สวยมากครับลูกค้าโอ้โห ดูครับ ดูฮะ สวยไหมครับ สวยไหมครับโอ้โหตะกรุดทองคำ และปิดทองคำแท้ด้วยฮะ เลขเท่าไหร่ครับ เลขหนึ่งศูนย์สามครับด้านหลังฮะนี่ ชัดเจนครับลูกค้าเลขหนึ่งศูนย์สามครับโอ้โหองค์นี้ สุดจริงครับ สวยไหมฮะ ดูครับ ให้ดูชัดๆเดี๋ยวผมส่องความสวยให้ท่านชมอีกที นะดูแบบนี้ไปก่อนนะครับนี่ โอ้สวยมาก เป็นไงฮะ โอ้โห เอาเก็บก่อนเก็บก่อนนะเก็บก่อน ของดีของดีนะของดีนะครับสายหลวงปู่โต๊ะนะฮะใครที่เป็นสายหลวงปู่โต๊ะท่านรอเลยนะท่านรอเลยนี่คือรุ่นแรกนะครับจัดสร้างครั้งแรกนะออกวัดบางน้ำชนนะครับ เพื่อนำรายได้ทั้งหมดร่วมก่อสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่วัดบางน้ำชนนะครับนะ โอ้โห เหนือก้นครกปิดทองคำแท้ฝังตะกรุดเงินสามดอกครับอือหือ โอ้โหนี่นี่นี่ สวยไหมครับ อูอย่างสวยครับนี่ และมวลสารเด็ดด้วยครับสมเด็จวัดระฆังนะองค์สี่ล้านอยู่ในนี้ครับนะท่านจะหาจากไหนได้ครับนะสมเด็จวัดระฆังนะฮะท่านรู้จักไหมครับ ราชาพระเครื่องฮะ โอ้โห นี่ฮะ บทอยู่ในนี้ครับสมเด็จวัดระฆังฮะเลขหนึ่งสองห้าครับโอ้โหนี่ อนาคต เป็นตำนานแน่นอนลูกค้าฟังผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาแจ้งราคาอีกทีนะเดี๋ยวผมส่องความสวยก่อนนะครับนะไปพิจารณาก่อน <laughs> ว่าจะปล่อยดีหรือเปล่านะนะครับเสียดายจังเลยนะฮะองค์พระสวยมากนะครับน่าเก็บจริงๆฮะ น่าขึ้นคอมากๆโอ้โหอันนี้ เป็นเนื้ออะไรครับเนี่ย นะครับฝังตะกรุดทองคำห้าดอกครับ ใช่ไหมฮะอ่า ทองคำหรือทองเหลืองนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเทียบก่อน เทียบก่อนนะฮะ อ๋อน่าจะเป็นทองเหลืองนะลูกค้าเนี่ย มันคนละสีกันเลยเนาะ ทางซ้ายนี่คือทองคำนี่จะเป็นทองทองเหลืองทองฝาบาทอะ น่าจะเป็นทองฝาบาทนะนี่ นี่ครับน่าจะเป็นเนื้ออะไรนี่เนื้อเหล็กไหลดำป่ะนะฮะ ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเช็คใบรายการอีกทีนะครับ องค์นี้เลข number สองสี่แปดนะครับนี่เลย สวยงามมากนะครับนี่ใครอยากได้ท่านติดตามเลยนะเดี๋ยววันนี้มี ราคาแบ่งปันอย่างแน่นอนครับนี่เลยครับนี่นะ สวยงามมากนะลูกค้าอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนนะเก็บก่อน นะครับอ่ะไปดูองค์ถัดไปนะครับไปดูองค์ถัดไปเดี๋ยวให้ท่านชมเรื่อยๆนะฮะให้ท่านดูแล้วก็ประกอบการตัดสินใจนะครับนะฮะอ่ะองค์สุดท้ายนะครับซึ่งเป็นรายการแถมยกลังเช่นกันเป็นรายการที่สี่นะครับเปิดขึ้นมาอ่ะเป็นเนื้อเหมือนเมื่อกี้นะครับนี่เลย อุ้ยองค์นี้เลขหกลูกค้า เลขหกครับโอ้โห เห็นไหมฮะอู้อย่างสวยครับเลขหกตัวเดียวครับองค์นี้ฮะ ตะกรุดทองเหลืองครับ ห้าดอกครับโอ้โหอย่างงาม นะครับเอาเก็บก่อนนะฮะ มวลสารเด็ดมากน่าใช้มากนะครับมวลสารสมเด็จวัดระฆังนะฮะของแท้นะฮะเดี๋ยวมีภาพขึ้นให้ชมนะครับเขาปลุกเสกสองวาระวาระที่หนึ่งปลุกเสกในวันที่ ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับและวาระที่สองปลุกเสกในวันมหามงคลก็คือวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมานะครับนี่คือตะกรุดทองคำห้าองค์ อ่าสี่องค์นะลูกค้าเขามัดยางมาแบบนี้นะครับเห็นไหมอ่าไม่มีตำหนิเนาะอ่าผมให้ท่านดูก่อนนะฮะ นะฮะอ่ะวางลงไปนะครับเช็คตำหนินะฮะลูกค้า ไม่มีเนาะโอเค ลำดับต่อไปนะครับผมขออนุญาตนะทำการคละเนื้อเลยนะครับนี่เลยคละเนื้อเลยนะครับ นี่นะครับ คละเนื้อเลยนะฮะเพื่อความชัดเจนนะครับในการเช่าหาวัตถุมงคลนะครับการันตีว่าทุกคนทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะครับเนื้อเงินนะได้ลุ้นเนื้อนวะกันทุกคนทุกท่านนะครับมีสิทธิ์ทุกคนนะครับไม่ว่าท่านจะเช่าอ่ามีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะขออภัยนะมีสิทธิ์ที่จะลุ้นตะกรุดทองคำทุกคนนะครับ ตะกรุดเงินนะตะกรุดทองคำสี่ดอกอ่าสี่องค์นะฮะตะกรุดเงินหลายองค์มากนะฮะแล้วก็ตะกรุดทองแดงนะครับ ไม่ว่าท่านจะเช่ามากเช่าน้อยท่านก็มีสิทธิ์ที่จะได้ลุ้นนะครับนะเปิดแบ่งปันให้ร่วมบุญนะฮะเช่าบูชานะครับพระปิดตา นะครับพระปิดตารุ่นบูชาครูหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้นะฮะเปิดแบ่งปันที่รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทครับส่งฟรีครับฟังราคาอีกครั้งนะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีถ้าท่านเอาห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทก็ส่งฟรีย้ำราคานะครับห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทจัดส่งฟรีนะครับห้านะครับห้านะฮะเห็นมือไหมห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับอ่า เก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับไม่ต้องโอนเงินหรือท่านสะดวกท่านก็โอนเงินก็ได้นะครับแล้วแต่ท่านสะดวกนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับนะอย่าลืมนะครับแจ้งราคาเช่าบูชาวัตถุมงคลอีกครั้งนะครับลุ้นละ สอง ร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับรับห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีผมขออนุญาตไปแปะหมายเลข number นะหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสักครู่เดียวครับผมได้ทำการแปะหมายเลข number หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านไหนนะครับอยากจะเลือกเบอร์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับตอนนี้นะครับว่างทุกเบอร์นะครับยังไม่มีท่านไหนเลือกเบอร์นะครับท่านไหนอยากจะเลือกนะท่านก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะให้ท่านได้ลุ้นกันนะครับ ใครมีหมายเลขในดวงใจท่านก็ติดต่อเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปนะขึ้น YouTube ให้ท่านชมด้วยนะครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูรายการแถมยกลังนะฮะของเรากันบ้างนะครับเอาเริ่มจากองค์แรกก่อนนะครับนี่คือ รายการแถมยกลังนะครับ เป็นเนื้อก้นครกนะฮะเนื้อก้นครกฝังตะกรุดทองคำ สองดอกนะครับเนื้อก้นครกฝังตะกรุดทองคำสองดอกนะครับนี่เลยนะครับ สร้างแค่สามร้อยองค์นะครับปิดแผ่นทองคำแท้นะลูกค้า นะปิดแผ่นทองคำแท้นะครับนี่เดี๋ยวผมเอาไม้ท่านชม นะครับนี่นะฮะ ปิดแผ่นทองคำแท้นะนี่เห็นไหม โอ้สวยงามมากนี่ตะกรุดทองคำแท้นะครับ และปิดแผ่นทองคำแท้นะฮะนี่ สวยมากนะครับเนื้อก้นครกนะ องค์นี้เลข หนึ่งศูนย์สามนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดบางน้ำชนธนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับรุ่นบูชาครูนะบูชาคุณครูบาอาจารย์ จัดสร้างแค่ สามหมื่น องค์นะสามร้อยลังนะหนึ่งลังมีหนึ่งร้อยองค์ก็ สามหมื่น องค์ปัจจัยทั้งหมดเพื่อนำรายได้ไปสมทบทุนสร้างหลวงปู่โต๊ะองค์ใหญ่ที่วัดบางน้ำชนครับนะเดี๋ยวผมจะส่องให้ท่านดูนะครับ ส่องความอู้นี่รายละเอียด ดูเนื้อหามวลสารครับ ท่านดูไว้เลยครับ รุ่นนี้คือรุ่นแรกจะเป็นตำนานอย่างแน่นอนอนาคตเป็นตำนานแน่นอนครับ นี่แผ่นตะกรุดทองคำนะฮะ นี่ก็เป็นปิดทองคำแท้นะครับ สวยงามมากนะเนื้อหารายละเอียดมวลสารนะชัดเจนนะชัดแจ๋วเลย นะครับดูด้านหลังครับ มวลสารเด็ดๆครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับองค์ละสี่ล้านบาทนะครับนะ ผสมอยู่ในนี้นะครับนะท่านสามารถเช่าได้ไหมสมเด็จวัดระฆังองค์ละสี่ล้านนะถ้าท่านเช่าได้ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าท่านเช่าไม่ได้ท่านอยากได้มวลสารสมเด็จวัดระฆังท่านมาเช่ารุ่นนี้ครับนะเปิดแบ่งปันที่รุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับรุ่นละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะฮะ ห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะครับนะ ราคาแบ่งปันนะครับให้ทุกท่านได้ร่วมบุญเช่าบูชากันไปนะฮะใครจะเอาองค์นี้เปิดให้ที่ห้าร้อยบาทครับเนื้อก้นคกนะฝังตะกรุดทองคำสองดอกปิดทองคำแท้เปิดให้ที่ห้าร้อยบาทครับอ่าใครรับแคปมาเลยนะครับใครรับปิดมานะครับนะองค์นี้นะครับ องค์ถัดไปนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อก้นครกนะฮะปิดแผ่นทองคำแท้ฝังตะกรุดเงินสามดอกนะครับนี่ ตะกรุดเงินสามดอกเลขหนึ่งสองห้านะครับนี่ มวลสารจัดจ้านมากลูกค้า เห็นไหมองค์นี้ใครจะรับขอที่สี่ร้อยบาทครับอ่าใครรับปิดมาเลยนะครับ สี่ร้อยบาทครับราคาแบ่งปันกันไปนะครับรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปนะครับก็จะเป็น อันนี้เขาเรียก เนื้อดินกากยายักษ์นะเนื้อดินกากยายักษ์นะฮะเป็น มวลสารอาถรรพ์นะครับนี่ ดินกากยายักษ์นะครับนี่ฝังตะกรุดทองเหลือง ห้าดอกนะ ตะกรุดทองฝาบาทและเลขหกด้วยองค์นี้นะครับ องค์นี้นะเลขหกนะครับผมขอที่ สามร้อยบาทนะเลขหกตัวเดียวนะขอที่สามร้อยบาทนะเนื้อดินกากยายักษ์นะครับ องค์นี้นะครับใครอยากได้นะปิดมานะฮะเดี๋ยวส่องความสวยท่านชมหน่อย นะฮะองค์นี้สวยมากลูกค้า ดูหน้าพระหน่อย ดูดูเนื้อหามวลสารนะจัดจ้านมากนะนี่ เป็นไงฮะ เนื้อหามวลสารรู้จัดจ้านมาก ตะกรุดทองฝาบาทห้าดอกนะครับ เนื้อหามวลสารจัดจ้านมากลูกค้า ดูครับ เลขหกตัวเดียวนะครับเปิดไว้ที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองหลังยันนะนะ สวยมากลูกค้า อ่ะ องค์นี้ใครรับแคปมานะครับเลขหกตัวเดียวนะครับเนื้อดินกากยายักษ์เลขหกตัวเดียวเปิดที่สามร้อยบาทเท่านั้นเองอ่ะเก็บก่อนนะครับอ่าถัดไปนะครับ เนื้อดินกากยายักษ์เช่นกันนะฝังตะกรุดทองเหลือง ตะกรุดทองฝาบาท ห้าดอกนะครับ องค์นี้เลขสองสี่แปดขอที่ ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะให้สองร้อยห้าสิบบาทนะองค์นี้นะครับ ให้สองร้อยห้าสิบไปเลยนะครับ มีเลขหกนะครับให้สามร้อยองค์ให้สองร้อยห้าสิบนะครับนะ สองร้อยห้าสิบบาทใครรับท่านแคปมาเลยสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอย่างเดียวนะครับนะส่งฟรีอย่างเดียวองค์นี้นะครับเป็น เนื้อว่านมวลสารร้อยแปดนะครับนี่ เนื้อว่านมวลสารร้อยแปดนะครับนี่ โรยผงตะไบทองนะครับ เนื้อว่านมวลสารร้อยแปดโรยผงตะไบทองนะครับ เลขสองหนึ่งนะก็เปิดให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับนี่นะครับใครรับท่านก็แคปมานะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นเนื้อว่านมวลสารร้อยแปดเช่นกันนะครับองค์นี้นะครับ เนื้อว่านมวลสารร้อยแปดนะครับ แป๊บนึงนะเอามาให้ดูครับ เนื้อว่านมวลสารร้อยแปดนะครับ โรยผงเกษานะครับโรยผงเกษาผงเกษาหลวงปู่โต๊ะนะเกษาหลวงปู่นงนะครับ นี่ครับ เปิดให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเหมือนกันครับองค์นี้นะครับ ใครจะรับก็แคปมานะครับนะโอเคนะครับนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะทำการแกะนะครับรายการลุ้นเนื้อให้ท่านชมนะฮะสักลุ้นสองลุ้นแล้วกันนะสักหนึ่งเบอร์ก่อนนะครับให้ท่านชมนะฮะว่า รายการลุ้นเนื้อด้านไหนนั้นนะครับมีความสวยงามขนาดไหนแล้วก็ให้ท่านดูเช็คใบรายการด้วยนะครับ นี่นะฮะ นี่คือรายการลุ้นนี่คือกล่องนะครับสีสวยงามมากนะครับโอ้โหเปิดขึ้นมานะดูใบรายการตรงนี้ลูกค้า รายการที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นี่คือเดี๋ยวผมเปิดใบรายการแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านี่คือรายการที่ หนึ่งจุดสองหนึ่ง นะครับ อ่าให้ท่านดูใบรายการนี่คือใบรายการนะครับเห็นไหมครับ หนึ่งจุดสองหนึ่ง ก็คือรายการนี้นะครับ เป็นเนื้อผงพุทธคุณโรยมวลสารเก่าฝังตะกรุดเงินสองดอกนะในหนึ่งลังมีแค่สามองค์อันนี้คือวิธีการดูใบรายการนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ สวยงามมากตะกรุดอ่าเงินสองดอกนะฮะนี่ สวยงามมากลูกค้า นะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวจะแกะให้ท่านชมนะครับ ขออนุญาตแกะให้ท่านชมนะครับ แกะออกมาให้ชมเลยนะครับ ตะกรุดเงินสองดอกลูกค้าครับ สวยงามมากนะครับนี่ เลขหนึ่งแปดหนึ่งนะเลขหามเงินหามทองด้วยนะครับ เลขหนึ่งแปดหนึ่งนะครับตะกรุดเงินสองดอกนะองค์นี้ขอที่สามร้อยบาทใครรับแคปมาเลยตะกรุดเงินสองดอกขอที่สามร้อยบาทครับมาใครรับแคปมาขอสามร้อยบาทครับมาเลยนะครับนี่เลยสวยงามแน่นอนนะลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตส่องความสวยให้ท่านชมนะครับสวยมากนะรุ่นนี้นะครับเห็นนะนี่นะสวยมากดูโอ้ดูผิวผ้าก่อน เป็นไงฮะ ดูรายละเอียดเนื้อหามวลสารครับตะกรุดเงินสองดอกฮะ ใครรับแคปมานะขอที่ สามร้อยบาทนะตะกรุดเงินคู่นะนี่ ขอสามร้อยบาทเลขหนึ่งแปดหนึ่งชัดเจนนะลูกค้า <coughs> นะครับ เนื้อหามวลสารนะครับนะ มีสมเด็จวัดระฆังนะลูกค้าสมเด็จวัดระฆังองค์ละสี่ล้านนะครับนะ ผสมอยู่ในนี้นะครับนะครับนะนี่แล้วก็ลุ้นตะกรุดทองคำกันถึงสี่องค์นะครับ ชัดเจนนะครับเปิดแบ่งปันที่ลุ้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีอย่างเดียวนะครับเก็บเงินปลายทางก็ได้โอนก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกนะห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทนะอย่าลืมนะครับดูมือดูมือนะห้านิ้ว ห้าลุ้น หนึ่งพัน บาท ห้าลุ้น หนึ่งพัน บาทส่งฟรีนะเก็บเงินปลายทางได้เลยโอนก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวก นะครับแล้วท่านสะดวกนะครับนะใครอยากจะรับก็ติดต่อเข้ามานะผมจะแจ้งรายละเอียดในการติดต่อร่วมบุญเช่าบูชาไว้ที่หน้าจอนะครับสำหรับวันนี้ตูมตามกับ Channel รีวิวพระต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ กับพระปิดตาปลดหนี้บูชาครูหลวงปู่โต๊ะอินทสุวัณโณนะครับออกที่วัดบางน้ำชนนะฮะ ธนบุรีกรุงเทพมหานครนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ